สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานวันนี้นะพี่ภาจะมาสอนปั้นชุดนักเรียนชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะชอบมากเลยพี่ภาชอบมากๆเลยวันนี้จะมาสอนปั้นแบบสองแบบกันเลยนะคะเป็นแบบว่าแบบแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้เดี๋ยวให้น้องๆตามไปดูนะน้องๆคนไหนได้ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่ไหนบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ภานะคะถ้ายังไงเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะค่ะชุดแรกนะคะเป็นชุดนักเรียนของเอลซ่าค่ะค่ะตอนแรกเลยนะคะให้เราเอาสีน้ำเงินนะคะเป็นกระโปรงเนาะขีดเลยค่ะขีดให้เป็นยาวๆนะคะเหมือนเป็นทรงกระโปรงนะคะเว้ามาหน่อยหนึ่งก็ได้พี่ภาคิดว่า เว้านิดนึงอย่างนี้โอเค เอาออกมาค่ะ นี่นะคะพอเราได้กระโปรงแบบนี้แล้วนะคะเราก็กลับด้านเพราะว่าพี่ภาถนัดฝั่งนู้นเนาะเราใช้ดินสีขาวนะคะทำให้เป็นแบนๆแล้วก็เอาใส่เข้าไปที่ขอบกระโปรง ก็เริ่มจับกีบกระโปรงเลยค่ะจับกีบนะคะพับเข้าพับออกแบบนี้เห็นชัดไหมใช่พับแบบนี้ แบบนี้แบบนี้อันนี้คือกีบที่หนึ่งนะแล้วเราก็ใช้กีบที่สองมาต่อกัน จับกีบ อันนี้แค่รอบด้านหน้านะคะอย่างนี้นะคะ จับกีบมาต่อกันเห็นไหมแล้วก็เอาใส่ที่เอลซ่าได้เลย
Paddywhack, give a dog a bone, this old man came rolling home. This old man, he played eight, he played knick-knack on my gate.
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเสื้อตัวหน้ากันนะคะโดยการที่เราทำโค้งๆเอาตรงก่อนนะคะตรงแขนซ้ายนะคะแล้วก็โค้งลงมาตรงปกคอเนาะแล้วก็โค้งมาตรงแขนขวาอีกทีหนึ่งนะคะเห็นชัดไหมแดดส่องแล้วนะแดดเริ่มมาค่ะแล้วก็ทำเป็นตรงๆนะคะตรงๆลงมาค่ะ ตรงๆลงมา อันนี้นิดนึง แบบเว้าเว้านิดเดียวนะคะไม่ต้องเว้าเยอะค่ะขีดมาตรงๆแล้วก็ตรงนี้เป็นแหวกแหวกนะคะ ข้างหน้านี่ตรงนี้จะแหวกเนาะ โอเค ค่ะต่อไปนะคะเป็นถึงขั้นตอนการทำแขนนะคะขีดนะคะมาตรงๆนะคะครั้งหนึ่งแล้วก็โค้งขึ้นไปค่ะ โค้งขึ้นไปเหมือนเป็นอุโมงค์อย่างนี้หรือว่าหน้าต่างบ้านนั่นเอง <laughs> เราก็เอาขึ้นมาเลยนะ อันนี้พี่ภารีดบางมากเลยเพราะว่ากลัวเขาหนักอ่ะกระโปรงหนักมากแล้วเราก็เอาตรงปลายเนี่ยค่ะมาพับหนึ่งชั้น แล้วก็พับครั้งที่สองค่ะแบบนี้พับสองชั้นนะหรือว่าเราจะพับแค่ชั้นเดียวก็ได้เนาะเราก็ให้เขาเป็นตรงๆใส่แบบนี้นะคะ เป็นเหมือนแขนเสื้อค่ะปกคลุมไปแบบนี้ ถ้าเรามีกรรไกรเอากรรไกรมาตัดตรงนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าพี่ภาไม่ได้เอากรรไกรมาด้วย ก็ใช้อันนี้กรีดแล้วกันเนาะ กรีดแบบนี้ลงไปเลยโอเค ค่ะ โอเคได้แล้วแขนเสื้อฝั่งนี้ แล้วก็บีบๆเขาให้ดินเข้ากันอย่างนี้มันก็จะแบบว่าเหมือนแล้วนะ
This old man, he played five, he played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
เหมือนยังเหมือนแล้วนะเหมือนชุดนักเรียนเลยแล้วก็ใช้สีขาวเป็นเส้นๆค่ะ
This old man came rolling home. This old man, he played seven, he played knick-knack up in heaven with a knick-knack, paddywhack.
ต่อไปนะคะเราจะทำเหมือนเป็นผ้าพันคอนะคะทำเหมือนเนคไทอะค่ะทำมาตรงๆนะคะ แล้วก็เป็นเหลี่ยมนิดนึงตรงนี้อันนี้ขีดทิ้งไปนะคะ
Give a dog a bone, this old man came rolling home. This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played ten, he played knick-knack once again with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling.
ชุดนักเรียนตัวต่อไปเป็นบาร์บี้เราจะทำกระโปรงลายสก๊อตนะซึ่งทำยากเหมือนกันแต่ว่าพี่ภาอยากทำนะก็ใช้เป็นสีขาวนะคะทำให้เขาแบนค่ะสีขาวแบนไปก่อนนะคะแบนแล้วก็เอามาทำเป็นเส้นๆค่ะพี่ภาว่าตัดกระโปรงก่อนดีกว่านะจะได้ไม่แบบว่าไม่เสียหลายนะคะตัดเป็นกระโปรงเป็นตรงๆดีกว่าอย่าเป็นเฉียงเลยเป็นตรงๆนะคะเราก็ใช้อันนี้นะคะทำเป็นเส้นค่ะ เส้นหนึ่งนะคะเส้นที่สอง
This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came
โอเคนะคะนี่นะมันทำยากเราทำหน้าเดียวก็พอ <laughs> ก็มันยากเนาะ โอเคเดี๋ยวได้แล้วล่ะอันนี้นี่กระโปรงหรือว่าแพนเค้กหรือว่า <laughs> อะไรกันแน่ในพิซซ่าหรือเปล่าพี่ภาเอ้ยมันต้องสวยเซ่นี่นะเราก็จับกีบเลย จับกีบด้วยเหรอพี่ภาจับกีบหน้าเดียวข้างหลังพี่ภาใส่สีแดงเพียวๆไปแล้วนะอุ้ยสวยเห็นไหมพอมันเป็นอย่างนี้แล้วมันสวยแล้วนะโอเคนี่ไงข้างหลังใส่สีแดงไว้แล้วโอเคไหนสวยเลย โอ้ยรอด อุ้ยดีแกดีดีดี น่ารักมากค่ะขอบอก โอเคเราก็จะมาทำตรงเสื้อกันเลยค่ะ เราจะทำเสื้อชั้นในนะคะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากเลยค่ะปกไปแค่แค่นี้เลยนะคะเป็นเพียวๆเอาน้อยๆหน่อยไม่ต้องเยอะมาก โอเคเอาขึ้นมาค่ะ ปกไปด้านบนแบบนี้นะคะเพื่อให้เขาเห็นว่าเรามีเสื้อด้านในอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ตัดทิ้งนะคะไม่ได้เอาหมดเนาะ โอเคได้แล้วเป็นเสื้อข้างในสีขาวนะคะเราทำแขนเสื้อไว้เลยค่ะ
This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played ten, he played knick-knack once again with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling.
เดี๋ยวเราจะทำผ้ากันเปื้อนนิดนึงนะคะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ถึงขั้นตอนทำเสื้อแล้วนะคะให้เราขีดมาตรงๆนะคะตรงไหล่เขานะคะแล้วก็แหวกค่ะแหวกเข้ามาข้างในเพื่อให้เห็นปกสีขาวของเรานะคะแล้วส่วนตรงนี้ก็เว้าแขนนิดนึง เว้าแขนนะคะ แล้วก็ทำเป็นตรงๆลงมาเลยค่ะ ตรงลงมานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เว้าเหมือนกันค่ะเว้าตรงท้องนิดนึงเพื่อให้เห็นสีขาวเหมือนเป็นผ้ากันเปื้อนนะคะ อันนี้เหมือนจะใหญ่ไปฝั่งนี้อีกทีหนึ่งตอนเราเอาขึ้นนะควรจะเอาขึ้นสองข้างพร้อมกันนะคะมันจะขาดค่ะ ต้องเลาะฝั่งซ้ายด้วยนี่พี่ภาทำสามรอบแล้วนะ มันขาดเสื้อขาดนี่ต้องเอาขึ้นแบบนี้นะคะตรงกลางแบบนี้พร้อมกันตอนเอาขึ้นก็สำคัญเห็นไหม เราก็วางทาบไปเลยค่ะ วางทาบบาร์บี้ของเราไปนะคะ
This old man, he played five, he played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played six, he played knick-knack on my sticks with a knick-knack.
ผ้าพันคอกันนะคะ ทำตรงนี้เป็นรูปหยดน้ำนะคะ สองอันค่ะ รูปหยดน้ำสีแดงเนาะ แล้วเราก็เอาสีขาวมาครอบตรงนี้อีกทีค่ะ
Paddywhack, give a dog a bone, this old man came rolling home. This old man, he played eight, he played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack, give a
โอเคค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุดนักเรียนเอลซ่ากับบาร์บี้นะคะเป็นไงบ้างคะน้องๆชอบชุดไหนมากกว่ากันคะก็ทำยากทำง่ายสลับกันไปเนาะน้องๆอยากให้พี่ภาทำชุดไหนเพิ่มเติมนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ภาได้นะคะถ้าอย่างไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะขอให้สนุกกับวันสงกรานต์ในปีนี้นะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came.